รู้3สิ่งนี้คุณจะมั่งคั่งตลอดชีวิตแน่นอนค่ะ ครูอยากจะบอกว่าเราทุกคนมีความปรารถนาในโลกของเราในจักรวาลของเรา เราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลในโลกของเรา ซึ่งไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่มันเป็นตัวเราเรื่องของเราชีวิตเราโลกของเราจักรวาลของเรา และครูอยากบอกว่า3สิ่งนี้นะ รับรองถ้าคุณรู้แล้ว คุณจะมั่งคั่งตลอดชีวิตแน่นอน อันที่หนึ่งนะ ความรวยมันฟรีนะคะ ทุกคนนะคะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคนที่จะรวย เพราะโลกนี้มันอบันดันมันมั่งคั่ง มันเหลือเฟือ ความรวยมันฟรี มันเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะรวย และข้อที่สองนี้คือ คุณเป็นคนดี คนดีต้องรวยนะคะ คนดีจะต้องมี จะต้องรวย จะต้องมั่งคั่ง เหลือเฟือนะคะ และข้อที่3พลังงานเท่ากับพลังเงิน พลังงานดีไวเบเรชันสูงๆนะคะ ดึงดูดเงินนะคะ แต่ถ้าพลังงานไม่ดี พลังงานด้านลบ